สวัสดีครับ ผมนายพัชรพล ลองพิชัย รหัสนักศึกษา 68200289 สาขาวิชาหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ต่อเนื่องนะครับ รหัสวิชา 11216220 Engineering Drawing นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้ Linear แล้วก็ Circular Sketch Pattern นะครับ เดี๋ยวก็เราก็ไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เราจะกด New ไอ้ Part ตรง New ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็เรามาที่ Front Plane นะครับ แล้วก็ Sketch ตรง Front Plane เลยนะครับ เราก็จะเริ่มด้วยผมจะมาสอนใช้เป็นLinear ก่อนนะครับ ก็จะเป็นอาจจะทำวงกลมขึ้นมาง่ายๆหนึ่งวงนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ บอกขนาดเอาสักเอาเป็น10นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ linear นี้นะครับ ก็เปิดมาแล้วครับ มันจะมีdirection 1 direction 2 นะครับ แล้วก็ entity to pattern นะครับ เรามาที่ entity to pattern นะครับ แล้วก็กดที่วงกลมของเรานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีวงกลมสีเหลืองออกมานะครับ อันนี้คือวงกลมสีเหลืองจะเพิ่ม อันนี้คือเพิ่มขนาด เอ้ย เพิ่มจำนวนวงนะครับ เพิ่มจำนวนของที่เรากดไปนะครับ เป็นแบบแกน x อันนี้คือแบบแกน y นะครับ อันนี้คือองศานะครับ อันนี้มันเป็น0องศาอยู่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเอาสัก 30 องศานะครับ จะเห็นว่านี่ <coughs> แกน x ของผมนะครับ มันจะเฉียงขึ้น 30 องศานะครับ เอา 45 ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกน y นะครับ ผมจะเอาแกน y 75 อ่ะ 75 นะครับ หรือว่าจะเอา 180 แล้วแต่เลยนะครับ ใครอยากเลือกขนาดเท่าไหร่ แต่ว่าผมจะเอาแกน y 90 นะครับ แล้วก็แกน x 0 นะครับ ผมจะเอาสักอย่างละ 5 ลูกแล้วกันนะครับ โอเค พอเป็นประมาณนี้แล้วนะครับ มันจะให้เลือก อันนี้คือจะให้เลือกนะครับว่า จะให้บอกขนาดของวงบอกให้บอก Smart Dimension บอกขนาดของมันเลยไหม ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออกนะครับ ถ้าเอาก็ติ๊กไว้ นี่บอกขนาดให้หมด โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็จะบอกขนาดมาให้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ linear นะครับ ส่วนใครรู้สึกว่า อ๋อ มันชิดไปใช่ไหมครับ แล้วก็เราอยากกลับไปแก้ไขจังเลย ผมรู้สึกว่ามันชิดไป แล้วก็มาที่สักอันนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ในนี้อันไหนก็ได้ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ edit linear pattern นะครับ อ่ะ มันชิดไปใช่ไหม แกน x มันชิดไป ผมก็จาก 10 มิล ผมก็เพิ่มไปสัก 20 ให้มันห่างกันหน่อย โอเค ส่วนแกน y ก็ชิดไปใช่ไหม ก็จาก 10 ก็สัก 15 ก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ชิดแล้ว ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ส่วน ถ้าใคร อยากให้มีรูปทรงอะไรเพิ่มใน pattern นี้นะครับ ผมก็จะเอาเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เอา center นะครับจากจุด origin แล้วก็ลากมาเลยนะครับ แล้วก็ลากมานะครับ จากจุด origin โอเค แล้วก็บอกขนาดมันหน่อยนะครับ บอกขนาดมัน เป็นสัก10ก็อันนี้ 15โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะคลิกขวานะครับ เหมือนเดิม edit โอเค แล้วก็จะกลับมาที่นี่ครับ ไอ entities to pattern นะครับ แล้วก็เลือก ไอเส้นของสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ คลิกถูกครับ นี่ก็จะมีสี่เหลี่ยมเพิ่มมาแล้วนะครับ แต่ว่า มันชิดไปใช่ไหม ถ้าเรารู้สึกว่าชิดไปแล้วก็ขยับได้นะครับ แกนไหนมันชิดไป แกน y ใช่ไหมมันชิดไป แล้วก็เพิ่มเป็น15เอ้ยเป็น20มิลนะครับ ไม่ชิดแล้ว ก็ สำหรับ linear pattern นะครับ มันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่Circular sketch pattern ต่อเลยนะครับ มา new แล้วก็ part นะครับ ส่วน circular sketch pattern นี้นะครับ ผมจะเริ่มจากการ sketch เป็นวงกลมวงใหญ่วงหนึ่งก่อนนะครับ โอเคจุด origin อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมา ประมาณ1แล้วก็ smart dimension ขนาดของมันเอา100นะครับ โอเค แล้วก็ผมจะใช้เป็น นี่นะครับ slot นะครับ เอาเป็น center point slot นะครับ โอเค แล้วก็จากจุด origin นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน center point slot แล้วก็ฉีกออกมาลากออกมาในแนว 180 นะครับ แล้วก็ลากฉีกออกด้านบนนะครับ โอเค แล้วก็บอกขนาดของมันนะครับ บอกขนาดของมันจะเป็นเส้น นี้นะครับ เอาวงกลมนี้ก่อนนะครับ วงกลมนี้เป็น10นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ เป็น20นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เป็นผมจะเอาเหมือนเดิมเลยนะครับ ลากมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ จะให้จุดนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ให้มัน vertical ไว้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็จะ ทำให้Ctrl ค้างไว้นะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ equal ไว้นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราผมขอ AC ออกมานะ ขอย่อมันหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ ย่อมันหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกขนาดนะครับ บอกขนาดของอันนี้ เดี๋ยว equip ออกมาก่อน เอาผมลืมลบนะครับ เดี๋ยวขอลบ equal ก่อนแล้วไม่เอา equal นะครับ เอาบอกขนาดปกตินะครับ 5 แล้วก็เราจะให้อันนี้นะครับ อันนี้ เส้นนี้นะครับ 10 นะครับ โอเค ก็ให้ เส้นนี้ บอกขนาดของจุดนี้กับจุดนี้นะครับ เป็น 10 นะครับ เอ้ย 15 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มวงกลมนะครับ วงกลม จากตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลากมาชนเส้นนี้นะครับ <coughs> แล้วก็บอกขนาดของวงกลมนะครับ ผมจะให้บอกขนาดของวงกลมอันนี้จะเป็น 10 นะครับ โอเค โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใช้ฟังก์ชันของ circular sketch pattern นะครับ circular sketch pattern นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ เราเลือกเป็นวงกลม เดี๋ยวผมขออนุญาต วงกลมอันนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเส้นปะนะครับ แล้วก็มาที่ อันนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลือก point 1เราเลือกอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็เราไม่เอานี้ครับ เราลบออกเลยนะครับ delete แล้วก็เรา delete เสร็จแล้วนะครับ ให้เป็นสีชมพูอย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับ เลือก ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ผมปึ๊บ โอเค ก็วงกลม โอเค แล้วก็ซูมออกมาดู อันนี้อะไรเนี่ย ขอย้อนกลับแป๊บนึงนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ circular เลือก อันนี้นะครับ แล้วก็เรามาลบอันนี้ออกนะครับ delete ออก ก็เพิ่มเป็นอันนี้แทนนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ด้านใน แล้วก็ลืมเส้นมันนะครับ เส้นปะของมัน โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอันนี้คืออะไรบ้างนะครับ อันนี้คือจำนวนนะครับ จำนวนที่เราอยากจะให้มันเพิ่มนะครับ อันนี้ก็100 200 6 8 อัน ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ มันนะครับ เดี๋ยวผมถ้าเราจะทำมุมเอา90 อย่างนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมจะเอาเป็น360นะครับ เพื่อมันเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสัก 5 อันนะครับ เป็นรูปดาว แล้วก็ผมก็จะติ๊กถูกนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ ย้อนกลับก่อน เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ แล้วก็เพิ่มใหม่นะครับ เพิ่มใหม่ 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 โอเค แล้วก็บอกขนาดของมัน แล้วก็เลือกผมจะเอาเป็น 360 ครับ อ๋อ อึ๊บ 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 หารพอ แล้วก็ 360 ไม่ได้ อ๋อ 360 ทำไมไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเอา8อันเลยก็ได้ครับ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ให้มัน equal กัน อ๋อ equal นะครับ คือให้มันขนาดมุมมันเท่ากันนะครับ แล้วก็บอกขนาดของมันนะครับ ก็ที่ถูกไป โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไปที่ฟีเจอร์นะครับ แล้วก็ไป extrude มันนะครับ แล้วก็เลือกเลยครับ ว่าจะอันนี้เราเลือกนะครับ ซูมเข้าไปเลือกเลยนะครับ เลือกเลย โอเค เลือกให้มันเป็นสีชมพูนะครับ ไม่ต้องไปกดที่เส้นนะ กดข้างในของมันนะครับ กดข้างในตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอซูมออกก่อน โอเค แล้วก็ที่ถูกครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นรูป เกล็ดหิมะแล้วนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ วิดีโอนำเสนอชุดนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ